สวัสดีครับทุกคน วันนี้ The Gang Variety มาพบกับทุกคนนะครับในบรรยากาศที่แปลกๆนิดนึงนะครับ ผมขอเสนอช่วงใหม่ของรายการที่มีชื่อว่าคนเป็นเห็นคนตาย ซึ่งรายการของเราจะขอนำเสนอเรื่องเล่าและประสบการณ์จากคนเป็นที่ได้ใกล้ชิดกับคนตาย ประเดิมตอนแรกกับแขกรับเชิญของเรา ซึ่งเป็นสัปเหร่อประจำอยู่ที่วัดทุ่งทองแห่งนี้ครับ และซึ่งด้านหลังของผมก็คือสถานที่ทำงานของคุณตาครับ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณตากันครับ สวัสดีครับคุณตาครับ
อ่าพอดี
ตอนนี้คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
แปดสิบ
แล้วคุณตาทำอาชีพสัปเหร่อมานานกี่ปีแล้วตอนนี้
อ่า ทำมาสี่สิบกว่าปีแล้วนะ
พิธีปลงศพเนี่ยต้องทำอะไรเป็นอันดับแรกครับ
อ๋อ อ๋ออันดับแรกเราก็ทำกลวย ทำกลวยใส่มือใช่ไหม
ใช่
ดอกไม้ธูป เทียน ใส่ ใส่ใส่มือไปไปไหว้พระบนโน่นวันพระ
อืม
ไหว้พระไหว้เจ้า ธูปเทียนเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มัด
เรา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 ต้องพูดอะไรไหมครับในขั้นตอนนี้
นะ ลืมไปเลย มาหลายปีแล้ว
อ๋อคุณตามีมีคาถาใช่ไหมครับ
อ่า อิมัตมิงอวเสอิมังเตมาสังวัสสัง อุเปมิ ทุติยัมปิ แก้ มัตมิงอวเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมินะ
อ๋อ ก็คือท่องในขณะที่เราเอากรวยดอกไม้เนี่ยไปไปใส่ในมือใช่ไหม
อ่า อ่าควยลงมาแล้วมัดมือ
อืม แล้วแล้วขั้นตอนต่อจากนั้นล่ะครับ
นะ
ขั้นตอนต่อจากนั้น
แล้วก็ แล้วก็ใส่ลงใส่ลงจำปานะ
อืม
ใส่เมื่อก่อนในนี้ลง
ครับ
ลงเย็นใช่ไหม ใส่ลงจำปาก็ เอาน้ำแข็งทับเอาผ้ายางปู แล้วก็เจาะรูให้น้ำแข็งมันไหลลงเจาะนั้นเกลือด้วยนะเอาเกลือใส่ แล้วน้ำแข็งทับน้ำแข็งป่น
อืม
เอาเกลือโรยโรยโรยน้ำแข็งมันจะไม่ละลาย
อ๋อ เกลือนี่คือมันจะยังคงสภาพน้ำแข็งไว้ใช่ไหม
อ่า อ่า อ่า
ศพที่มีศพที่แบบเคสแปลกๆบ้างไหมครับ
นะ
ศพที่เกิดอาการแบบจากการตายโหง หรือว่าอุบัติเหตุอะไรที่เป็นแบบว่าเละๆมาเนี่ยลุงแดง
อ๋อยังไงล่ะ อ่า นั่นก็ซื้อถุงมาใส่สิทูถุง ถุงสวมเลย สวมมัด
แล้วแล้วพิธีที่ใส่ดอกไม้ในการที่แบบศพไม่เป็นสภาพคนเนี่ย
นะ เออ
ลุงแดงทำยังไง
ไม่ใส่แล้วนั่นไม่ใส่ไม่ใส่ดอกไม้
คือจะไม่ใส่ดอกไม้ที่มือเลยใช่ไหมครับ
ไม่ใส่แล้ว
แล้วมันจะทำให้
มันเละหมดแล้วอ่ะแล้วก็ใส่เอาถุงสวมเลย
อืม
มัด หัวมัดท้ายใส่ลง
ในกรณีที่มีคนเสียชีวิตขึ้นมาในในหมู่บ้านของคุณตาเนี่ยครับ
อ่า
คือเจ้าภาพเนี่ยคือจะต้องมาบอกของมาบอกคุณตาที่บ้านใช่ไหม
อ่ามาบอก อ่า
และอันดับแรกคุณตาต้องต้องมาวัดก่อนหรือต้องไปบ้านเจ้าภาพก่อนครับ
อ่า ต้อง ไปไป ไปโน่นก่อนนะ
อืมไปบ้านเจ้าภาพก่อนใช่ไหม
อ่าแล้วก็มามาเอาโลงเย็นไปใส่นะ
ขั้นขั้นตอนแรกของการปลงศพ
อ้าวขั้นตอนแรก
นี่คือ
มัด
อาบน้ำ
ไปมัดกาสังแล้วก็ ให้ ขอสมัครสมาอาบน้ำก่อน นะ อาบน้ำเสร็จแล้ว มัด ไอ้กาสัง
ครับผม
นะ แล้วก็มาเอาโลงเย็นไปใส่
อืมเอาโลงเย็นที่วัดไปใส่ไว้ในกรณีที่เขา
อ่า อ่า แล้วก็เอาโต๊ะหมู่โต๊ะอะไรไปตั้งดอกไม้
แล้วแล้วพิธีที่ใช้ที่มัดตาสังของศพอะครับเริ่มจากจากมัดอะไรก่อน
นะ มัดมือก่อนเลย
อ๋อมัด
มาเอาเอาธูป ดอกไม้กล้วยนี่นะใส่ก่อน
ครับ
แล้วก็มัด เอง
มัดมือแล้วขั้นตอนต่อไปมัดอะไรต่อ
อ่า แล้วก็มามาหัวนี่มานี่ มา
มีมีมีเหตุผลไหมครับที่ว่า
อะ
มัดมือแล้วต้องมัดคอ
นะ
เพื่ออะไรเหรอครับ
มัน ไม่ให้ไปไหนนะ
อ๋อคือว่าเหมือนเป็นการสะกดวิญญาณด้วยใช่ไหมครับ
อ่ากดวิญญาณ
แล้วผมเห็นมาแบบในนั้นน่ะมีหญ้าคาด้วยอะครับเขาเขาใส่ไปเพื่ออะไรอะครับ
อ่ามี เพื่อเด็กนะเนาะเด็ก ไม่ให้มารบกวนเด็กยกหลานไม่ให้ยกแล้วอะไรแล้วอย่ามารบมากวน
ก็คือถ้ามีหลานสามคนก็ต้องเป็นหญ้าคาสาม
อ่า อ่าสาม
สามสามใบเลยใช่ไหมครับ
อ่าสามใบ
เห็นมันจะมีบันไดอยู่ที่ปลายเท้าอะครับเพื่ออะไรครับ
อ่ามีบันได อ่ามีบันได
เพื่ออะไรครับ
เพื่อ เพื่อแกไปตกอะไรต่ออะไรขึ้นไม่ไหวก็เอากระไดไปพาดขึ้น
อ๋อ
นะ กระไดพาด แกจะได้ไปได้
ก็คือเป็นเป็นความเชื่อความเชื่อของคนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย
อ่า อ่า
ก็คือเหมือนกับมีความเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าดวงวิญญาณที่ไปแล้วเนี่ย อาจจะมีเวรมีกรรมหรือทำให้แบบได้ตกลำความลำบากอะไรก็ทำให้สามารถปีนป่ายเพื่อก้าวพ้นตรงนี้ไปได้ใช่ไหม
อ่า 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 อ่าได้ถ้าไม่มีบันไดแกก็อยู่นั่นแหละ
อ๋อ อ๋อถ้าไม่มีบันไดก็อาจจะทำให้ตกอยู่กับสิ่งที่เขาเป็นเวรกรรมที่เขาทำมาใช่ไหม
อ่าขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ อ่าตกหลุมตกบ่อเลย ขึ้นไม่ได้อะเอาไปตองสามยอดเนี่ยนะ ภาษาสาม สามยอด เนี่ยลอง
อ่าใบตองสามแผ่นเนี่ยที่รองที่รองไว้ให้ศพนอนเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
คือเอาไว้ทำอะไรนะครับ
ห่อเข้า
อ๋อเอาไว้ห่อข้าวเอาไว้ห่อข้าวให้ดวงวิญญาณไปกินที่ภพหน้า
อ่า อ่ากินข้างหน้าเดินเดินข้างหน้า
อืม
ไปข้างหน้า
คือคือไม่ให้ไปทาง
ทางเตียนอย่าไป ให้ไปทางหนามเนี่ย
เพราะอะไรครับถึงว่าทางเตียนเนี่ยไม่ให้ดวงวิญญาณไป
อ่าไปตกนรกที่
อ๋อคือทางเตียนเนี่ยเป็นทางไป
ไปลงหม้อไปตกกระทะ อ่า
นรกเหรอ
อ่าทำบาปมั่งทำเวรทำอะไร ไปทางมันเปลี่ยนกันหมดเห็นไหมเปลี่ยน
อ๋อครับ
อีทางลกนี่ไม่ค่อยมีไปอ่ะ
อ๋อ คือว่าคนขึ้นสวรรค์เนี่ยจะไปน้อย
อ่า อ่าน้อย
ทางเลยรกไปหมด
อ่า
ก็คือให้เลือกไปทางที่มันรกๆดีกว่า
อ่า เขาถึงซื้อรองเท้าให้ไปเนาะ
อ๋อ คือต้องซื้อรองเท้าให้ให้ดวงวิญญาณให้ศพด้วยใช่ไหมครับ
อ่าคู่ ให้ใส่อ่า ให้ใส่ไป
อืม แล้วแล้วกลางคืนนี่คือ นอนเฝ้าไหมครับ
นอน
นอนเฝ้าด้วย
อ่า
นอนบริเวณไหนของงาน
เนี่ยนอนเนี่ย
อ๋อ อันนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าอันเนี้ยคือศาลาการประเรียนของวัดนะครับ
อ่า อ่า
ถ้าสมมุติว่ามีศพมาก็จะตั้งบริเวณนู้นนะครับ
อ่าไปเนี่ย
อ๋อ คุณตาก็จะนอนตรงใกล้ชิดกับหีบศพเลยใช่ไหมครับ
อ่าจุดธูปด้วยคอยจุดธูปให้
อ๋อ การจุดธูปนี่คือห้ามดับใช่ไหม ผมเคยได้ยินมา
อ่าห้ามดับ ต้องจุดไว้เสมอ
อืม เพื่ออะไรครับ
นะ
ที่ที่ธูปห้ามดับเนี่ยเพื่ออะไรครับ
นะ มา ส่องแสงนะส่องแสงให้ไป
อ๋อธูปตะเกียงนี่ห้ามดับเลยใช่ไหม
อ่า อ่า
ตลอดระยะเวลาในการสวดพระอภิธรรมสามคืนห้าคืนเจ็ดคืนนี่คือต้องต่อตลอดใช่ไหมครับ
อ่า อืม เออต้องต่อตลอด
กลางคืนเนี่ยครับคุณตามีคาถาอะไรที่แบบป้องกันตัวเองบ้างไหมครับจากดวงวิญญาณ
นี่ นี่
คาถามีอะไรบ้างครับพอจะบอกได้ไหมครับ
ฮะ ตั้งนะโมก่อนนะ
ครับ
นะจังงัง พุทธอยู่หน้าถาอยู่หลังยะอยู่ขมอม สามครั้ง
อ๋อ นี่คือเป็นคาถาคล้ายๆเป็นคาถาเป็นเกราะ
อ่า มันงังหมดมันงังหมด
ป้องกันคุณตาไว้จากสิ่งไม่ดีนะครับ
อ่า อ่า
แล้วการเผาเนี่ยอย่างย้อนไปสมัยก่อนนะครับ ที่ยังไม่มีเมรุอย่างสมัยเนี้ยครับเขาเขาเผาด้วยอะไรอะครับ
ฝืนดิฝืนล้อมอย่างเราหมู
อ๋อล้อมเลยใช่ไหมครับ
อ่า ไม่ลงหมดแล้วนั่งโลต้องไปเอา ต้องไปจับ เอาฟืนทับ
ก็ สาเหตุที่นั่งเนี่ยเพราะอะไร
ฮะ
สาเหตุที่ศพเนี่ยนั่งขึ้นเพราะอะไรครับ
อ่ามันหมดแล้วลงไม่มีคุมแล้ว
อืม แล้วแล้วก็คือ
ฟืนมันผุ ผุลงหมดเลยมั้งก็นั่งโด
ครับ ศพนั่งศพนั่งบนกองฟอนเลยใช่ไหมครับ
ต้องไป อ่า
เราเราต้องทำยังไงพอศพนั่งแล้ว
ก็ ก็ไปจับนอน
จับกดใช่ไหมครับ
จับนอนใหม่ เอาฟืนทับบางทีก็เอาลวดมัด
แล้วระยะเวลาที่การเผาไหม้เนี่ยกว่าจะเสร็จสิ้นเนี่ยนานไหมครับ
อ่าถ้าผอมหน่อยก็ไม่ยากหน่อยถ้าเขาอ้วนหน่อย ไม่ง่าย มันมันเยอะใช่ไหมเนาะ
อ๋อแล้วมายุคปัจจุบันเนี่ยมีมีเมนในการเผาศพเนี่ยก็คือถ้าสมมติเป็นแบบเนี้ยเรายัดเข้าไปในปล่องเลย
อ่า
ราดน้ำมัน แล้วก็เผา
อ่าจุดไฟ
อืม แล้วคุณตาอยู่กับใครบ้างครับที่มาเฝ้าเฝ้าเฝ้าศพในการที่
บางทีคนเดียวเนี่ยเฝ้าอยู่เนี่ย
จะเผาเสร็จ อ๋อก็จะจะมีเพื่อนอยู่ด้วย
เจ้าภาพกลับบ้านหมด
อ๋ออยู่คนเดียวด้วย
คนเดียว
แล้วคุณตามีความกลัวอะไรบ้างไหม
ไม่กลัว
ทำไมคุณตาไม่กลัวเลยอะครับ
เรามีคาถาปัดแล้ว
ผมเคยเห็นวันวันที่เผาเนี่ยจะมีเจ้าภาพอะเขาจะห่อข้าวใส่ใบตองมาครับเขาทำเพื่ออะไรอะครับ
ซื้อที่
อ๋อซื้อที่ให้กับดวงวิญญาณ
อ่าซื้อที่ให้เขา อ่าให้วิญญาณ
อืม
ถ้าไม่ซื้อไม่มีที่อยู่จะซื้อสักห้าบาทสิบบาทก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับ
อ่าอะไรก็ได้ ถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวไปเข้าฝันนะ ต้องมาซื้อให้เขา
อ๋อ ก็คือมีกรณีที่
อ่า
มีคนไม่ไม่ซื้อที่ให้เขาไม่ห่อข้าวไปซื้อที่
อ่า อ่า
ตากะลียายกะลา
อ่า
แล้วเขาไม่มีที่อยู่ก็คือไปเข้าฝัน
อ่า ไปอยู่แต่เขาไม่ได้เพราะเขาไล่
อ๋อ
เขาไม่ให้อยู่ด้วย
ก็คืออาณาบริเวณของบริเวณเนี้ยจะมี
อ่า อ่า
วิญญาณอยู่เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
แต่ละดวงวิญญาณนี่คือก็จะมีที่เป็นของเขาเอง
เอาของเขา
อืม ถ้าลูกหลานไม่ได้ซื้อที่
เราจะซื้อสักงานหรืออะไรก็ได้
ถ้าลูกหลานไม่ได้ซื้อที่ไว้นี่คือไม่มีสิทธิ์ที่จะไปอยู่ที่อื่นเลยใช่ไหมครับ
อยู่ไม่ได้
จนต้องไปเข้าฝันลูกหลาน
อ่า
ว่าให้มาซื้อที่ให้หน่อย
อ่า
อ๋อ
บางทีไปเข้าฝันเราสิ
เข้าฝันคุณตาเลยใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
แล้วก่อนที่จะเอาศพเข้าไปในเมรุนะครับ ที่เปิดโลงดูคุณตาจะมีพิธีอะไรอีกไหมครับ ก่อนที่จะเผา
เราก็แสะไอ้พวกนั้นออกนะที่เขาไปดับ แปะลงนะ
อืม ครับ
แสะออกไปหมด อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะหมกกระดูกหมกใหม่
อ๋อ อ๋อ ที่ที่เป็นคล้ายๆเทพพนมสีทองทองใช่ไหมครับต้องต้องแกะออก
ๆเออ อ่า อ่า
อ๋อ สาเหตุที่แกะออกก็คือมันจะไปทำให้ ให้กระดูกไปซ่อนอยู่ตามนั้นทำให้ไหม้ไม่ดีใช่ไหมครับ
อ่า หมกหมกกระดูกหมด
เอาน้ำมะพร้าวเนี่ยมาล้างหน้าเนี่ยเพื่ออะไรครับ
ฮะ ให้หน้าตาสะอาดนะ
อืม
ตาใสลูกให้ตาแจ่มตาใสให้ นะ หน้าสะอาด
หลังจากเผาเสร็จเนี่ยครับ เก็บกระดูกวันนั้นเลยหรือว่ารอเช้ามาครับ
รอ รอเช่า
การเก็บกระดูกเนี่ยต้องมีพิธีอะไรบ้างครับ
มีวาดรูปเนี่ยวาดรูปได้พระชักบังตะกุล
อ๋อ คือต้องนิมนต์พระ
ชักตะก็ เป็นมั่งตาย ชักบังตะกุลตายบังตะกุลเป็น
ในเศษกระดูกอะครับที่เขาเผาเสร็จเนี่ยผมเคยได้ยินมาว่าแก้วตาเนี่ยหายากเพราะอะไร
อ่า อ่าได้แก้วตาก็ดีสิ
เพราะอะไรครับถึงอยากได้แก้วตากัน
อ่าก็ให้ถูกหวยก็เลยแหละไม่ค่อยได้ครับ
จะเป็นลักษณะแบบไหนครับ
โอ้เขียวปีแล้วอย่างก็เดือยไก่นะ
คือมองไปเนี่ยจะเห็นสะดุดตาเลยใช่ไหมครับว่าอันเนี้ยเป็นแก้วตา
อ่า อ่า
อ๋อคือจะไม่เป็นสีเท่ากระดูกเหมือนเหมือนกระดูกปกติใช่ไหมครับ
อืมเนี่ย เขียวเขียวกว่าเขา เขียวปี
แล้วทำไมศพอื่นถึงไม่มีครับ
เขาไม่ให้เลยเขาไม่ได้ขอซะก่อน
ต้องทำพิธีขอก่อนที่จะเผาเลยใช่ไหมครับ
อ๋อต้องจุดธูปก่อนจุดธูปขอขอแก้วตาอะไร
คือแก้วตาเนี่ยคือเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วผมว่านะ
โชค อืม
อืม
ถ้าได้แก้วตาก็สวย
ตอนนี้ลุงแดงอายุแปดสิบแล้ว คิดอยาก
แต่ที่
อยากมีแบบทายาทไว้ต่ออะไรบ้างไหม
มีอยากจะมี อยากจะแถนนั้นสิ
อยากให้ผมเนี่ยนะแทนนะโอ้โห
อ่า
ผมมันจะไม่กล้า ผมเป็นคนกลัวผีเลยนะจริงๆแล้วอะ
อืม
แล้วถ้าคุณตาป่วยเนี่ยไปไม่ได้เนี่ยเขาจะหาใครมาทำพิธีเผา
อ๋อ ไม่รู้ไม่รู้เขาเลย
ก็คือก็ต้องไปหาเอาเองเลยใช่ไหมครับ
อ๋อไปหา
เพราะว่าวัดทุ่งทองเนี่ยมีคุณตาคนเดียว
อ่าอ่าเผาก็ยังไม่ทันหมดเลย กลับบ้านซะแล้ว
ก็คือเจ้าภาพกลับบ้านไปหมดแล้ว
ยังไหม้ไม่หมด ไหม้ยังไม่หมดเลยไอ้นั่นกลับบ้านซะแล้ว
เดี๋ยว คนที่คนที่
แต่ก็เลย
ทางเจ้าภาพเนี่ยไปจ้างมานะ
อ่า
หนีกลับก่อนเลย
หนีกลับก่อนเลย
อืม
ทำไว้เละหมดเราก็ต้องมากวาดมาทำ
อ๋อคือคือเขาทำไว้ไม่ไม่ดีเหมือนที่เราทำไว้อะเนาะเราก็ต้องคอยมาเก็บไว้
อ่า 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 บางทีเราบอกอย่าใส่ถ่านมากนะ มันแหละมันนั่น นะมันเล้ามัน
อ๋อตอนนี้ปล่องเมรุของวัดทุ่งทองก็เริ่มชำรุดแล้วใช่ไหมครับ
ปอง อืม
เกิดจากอะไรอะครับเกิดจากการที่ใส่
ไฟมันแรง
อ๋อใส่ถ่านมากทำให้ไฟแรง
ถ่านแรงมาก
เลยทำให้ปล่องเมรุเกิด
ไม่ใส่เผื่อธูปเผื่อธูปเผื่อดอกไม้บ้าง
อ๋อ ก็คือเขาทางคนที่มาร่วมงานเขาจะมีธูปดอกไม้ยัดไปด้วยอยู่แล้วถ่านก็ไม่ค่อยจำเป็นจะต้องใช้เยอะสักเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
ก็คือใส่ถ่านเยอะเนี่ยทำให้ไฟแรงและทำให้ปล่องอันเนี้ย
อ่า อ่า
รับไฟได้ไม่ได้เต็มที่จะทำให้มันร้าวขึ้นอืม
อืม เราคุณ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณตานะครับที่ได้มาเล่าประสบการณ์การเป็นสัปเหร่อให้พวกเราได้ฟังนะครับถึงแม้ว่าบางขั้นตอนอาจจะข้ามไปบ้างหรือลืมไปบ้างนะครับผมก็ด้วยอายุเยอะแล้วเนาะ
อ่า อ่า อ่า
และทั้งหมดนี้ก็คือคนเป็นเห็นคนตายในตอนแรกของเราครับ หากท่านใดชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือท่านใดมีประสบการณ์การเห็นคนตาย อยากจะมาเล่าให้พวกเราได้ฟังก็สามารถติดต่อได้ทางเพจนะครับ และเรื่องราวบางส่วนที่นำมาเล่า เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับคืนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ